องค์การอนามัยโลกได้ประกาศให้การแพร่ระบาดของเชื้อไวรัสโคโรนาสายพันธุ์ใหม่หรือโควิด สิบเก้า เป็นการระบาดใหญ่ หลังจากโดนเจ้าไวรัสชนิดนี้ทำพิษไปถึง หนึ่งร้อยเจ็ดสิบเจ็ด ประเทศทั่วโลก และยังคงมีแนวโน้มของยอดผู้ติดเชื้อไวรัสโควิด สิบเก้า เพิ่มขึ้นเรื่อยๆอย่างต่อเนื่อง รวมถึงในประเทศไทยเองที่ยอดสะสมของผู้ติดเชื้อนั้นใกล้หลัก สองพัน เข้าไปเต็มที ซึ่งจากการศึกษาวิจัยขององค์การอนามัยโลกพบว่าผู้ป่วยที่ติดจากการแพร่เชื้อทางการสัมผัสมีมากกว่าผู้ป่วยที่ได้รับเชื้อทางอากาศ และงานวิจัยซึ่งตีพิมพ์ในวารสารการแพทย์นิวอิงแลนด์ยังมีข้อมูลอีกว่าหากมีผู้ติดเชื้อไอออกมาไวรัสในละอองฝอยมันสามารถลอยฟุ้งอยู่ในอากาศที่นิ่งสนิทได้หลายชั่วโมง และหากอากาศมีการเคลื่อนไหวละอองฝอยจะพัดไปตกลงบนพื้นผิวต่างๆซึ่งหากพื้นผิวเป็นทองแดงเจ้าไวรัสจะมีชีวิตอยู่ได้ถึง สี่ ชั่วโมง พื้นผิวของกระดาษลังอยู่ได้ ยี่สิบสี่ ชั่วโมง บนพื้นผิวพลาสติกและสแตนเลสอยู่ได้ สองถึงสาม วัน และวัสดุผิวเรียบๆ เช่นลูกบิดประตู โต๊ะทำงาน และพื้นผิวแข็งอื่นๆ มันจะมีชีวิตอยู่ได้ยาวนานกว่านั้น แม้ว่าตอนนี้ยังไม่มีผลวิจัยออกมาฟันธงว่าเมื่อผิวของเราไปสัมผัสวัสดุต่างๆ เจ้าไวรัสจะติดอยู่ที่ผิวหนังของเราได้นานเท่าไหร่ แต่กุญแจสำคัญที่ทำให้เราปลอดภัยจากเชื้อนี้ คือต้องหมั่นล้างมือฆ่าเชื้อด้วยสบู่เป็นเวลา ยี่สิบถึงสามสิบ วินาที และเมื่อคุณจำเป็นต้องออกจากบ้าน สัมผัสสิ่งของสาธารณะที่เสี่ยงต่อการรับเชื้อโรคที่ไม่รู้ตัว แอลกอฮอล์ถือเป็นอีกหนึ่งอาวุธสำคัญในการป้องกันคุณจากเชื้อโควิด สิบเก้า ด้วยความสะดวกสบายในการพกพาใช้งานง่ายและฆ่าเชื้อได้เป็นอย่างดี ประชาชนจึงมีความต้องการผลิตภัณฑ์แอลกอฮอล์จำนวนมาก ทั้งแอลกอฮอล์รูปแบบสเปรย์และแอลกอฮอล์เจล ทำให้สินค้ากลุ่มแอลกอฮอล์ขาดตลาด เหล่าผู้ค้ารายย่อยเกิดการกักตุนสินค้าเพื่อปล่อยขายในราคาที่สูงลิ่ว อัพราคาขึ้นกว่า สิบ เท่าตัวจากราคาปกติ นอกจากนี้ยังมีพ่อค้าแม่ค้าหัวใสบางเจ้า ซ้ำเติมภาวะวิกฤตด้วยการผลิตแอลกอฮอล์ปลอมออกจำหน่าย ไม่ว่าจะเป็นแป้งเปียกใส่สีมาบรรจุและติดฉลากเป็นแอลกอฮอล์เจล หรือใช้ผลิตภัณฑ์คล้ายกับน้ำยาเช็ดกระจกมาจำหน่ายเป็นแอลกอฮอล์สเปรย์ หากเลือกผิด นอกจากโควิดไม่ตาย บางรายอาจเจออันตรายจากเมทิลแอลกอฮอล์หรือแอลกอฮอล์มีพิษต้นทุนต่ำ ที่พ่อค้าฉวยโอกาสนำมาผสมเพื่อหลอกขายว่าเป็นเอทิลแอลกอฮอล์หรือแอลกอฮอล์ที่ปลอดภัยเพื่อหวังกำไรอีกด้วย ถึงแม้เมทิลแอลกอฮอล์และเอทิลแอลกอฮอล์มีลักษณะคล้ายกัน เช่น เป็นของเหลวใส ไม่มีสี ระเหยง่าย และไวไฟเหมือนเหมือนกัน โดยที่ผู้ซื้อไม่สามารถจำแนกแยกแยะได้ด้วยตาเปล่า แต่หารู้ไม่ว่าเมทิลแอลกอฮอล์นั้นเป็นแอลกอฮอล์ที่มีพิษต่อร่างกายอย่างร้ายแรง เพราะเมทิลแอลกอฮอล์เป็นผลพลอยได้จากกระบวนการกลั่นทางปิโตรเคมี นิยมใช้เป็นตัวทำละลายในอุตสาหกรรมเฟอร์นิเจอร์ สีทาไม้ น้ำมันเคลือบเงา ดูดซึมได้ทางผิวหนัง ลมหายใจ ทำให้หลอดลมอักเสบ เยื่อบุตาอักเสบ รวมถึงมีอาการปวดท้อง เวียนหัว คลื่นไส้ อาเจียน และอาจตาบอดได้ ส่วนแอลกอฮอล์ที่กฎหมายอนุญาตให้ใช้สำหรับฆ่าเชื้อได้ มีสองชนิดด้วยกัน ชนิดแรก เอทิลแอลกอฮอล์ เป็นแอลกอฮอล์ที่ได้จากการหมักพืชผลทางการเกษตร นิยมนำมาใช้ทำเป็นเครื่องดื่มแอลกอฮอล์ ยาสำหรับเช็ดทำความสะอาดแผล ฆ่าเชื้อบนผิวหนัง และใช้ในการผลิตเครื่องสำอาง ชนิดที่สอง ไอโซโพรพิลแอลกอฮอล์ นิยมใช้ผสมน้ำ หกสิบถึงเจ็ดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ เพื่อฆ่าเชื้อ เป็นตัวทำละลายสำหรับเคมีซักล้าง ทำความสะอาดต่างๆ แล้วอย่างนี้จะรู้ได้อย่างไรว่าแอลกอฮอล์ที่ใช้หรือเจลแอลกอฮอล์ที่ซื้อมาสามารถใช้อย่างปลอดภัยได้จริง เรามีวิธีทดสอบง่ายๆที่คุณก็สามารถทำได้จากภาควิชาเคมี คณะวิทยาศาสตร์ จุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยมาฝากกันครับ และอุปกรณ์ทดสอบมีดังนี้ น้ำส้มสายชู ด่างทับทิม ที่ซื้อได้ตามร้านขายยาทั่วไป ภาชนะใสสำหรับผสมน้ำส้มสายชูและด่างทับทิม ไม้จิ้มฟัน ช้อนพลาสติก ขนาดช้อนชาและช้อนโต๊ะ นาฬิกาจับเวลา วิธีทดสอบแอลกอฮอล์ฆ่าเชื้อปลอม เริ่มจากเทน้ำส้มสายชูประมาณ สาม มิลลิลิตร หรือประมาณ หนึ่ง ช้อนโต๊ะลงในภาชนะใส นำด่างทับทิม หนึ่ง เกล็ดใส่ในน้ำส้มสายชูที่เตรียมไว้ คนให้ละลายเข้ากัน จนได้สารละลายสีชมพูบานเย็น เทแอลกอฮอล์ที่ต้องการทดสอบประมาณ สาม มิลลิลิตร หรือ หนึ่ง ช้อนโต๊ะ ลงบนช้อนพลาสติกสีขาว เริ่มจับเวลา หลังจากนั้นตวงสารละลายด่างทับทิมที่เตรียมไว้ ผสมลงในแอลกอฮอล์ประมาณ หนึ่ง มิลลิลิตร หรือ หนึ่ง ช้อนชา คนให้เข้ากันแล้วพักทิ้งไว้ ข้อสังเกตคือ ถ้าเป็นเมทิลแอลกอฮอล์หรือแอลกอฮอล์อันตราย จะไม่มีการเปลี่ยนสีในช่วง หนึ่งถึงสิบห้า นาที แต่ถ้าเป็นแอลกอฮอล์ที่ใช้ได้อย่างปลอดภัย อย่างไอโซโพรพิลแอลกอฮอล์จะเปลี่ยนเป็นสีสนิมในเวลา หนึ่ง นาที ส่วนเอทิลแอลกอฮอล์ก็จะค่อยๆเปลี่ยนสีเป็นสนิมเช่นกัน ภายในเวลา หนึ่งถึงสิบห้า นาที สำหรับเจลล้างมือก็สามารถทดสอบในวิธีการเดียวกันได้ หากเป็นเจลแอลกอฮอล์ที่สามารถใช้ได้ เนื้อเจลเปลี่ยนเป็นสีสนิมอย่างชัดเจน หลังจาก test สิบห้า นาที ในสถานการณ์เช่นนี้ ทุกคนควรช่วยกันหมั่นดูแลสุขภาพของตนเอง ล้างมือบ่อยๆ ด้วยสบู่หรือแอลกอฮอล์เจล รวมถึงระมัดระวังเลือกใช้แอลกอฮอล์ฆ่าเชื้อให้ถูกประเภท อย่าลืมนำวิธีทดสอบแอลกอฮอล์นี้ไปใช้กันนะครับ เพื่อสุขภาพร่างกายที่ปลอดภัยไร้โควิด สิบเก้า